นี่ครับ
ห้าโมง
หอมจัดเลยรถคันนี้
เฮ้แค่นี้แหละ
แล้วรถที่จอดอยู่
ที่จอดอยู่เขาเจ็บขาครับพี่
อืม
ไม่ได้มา
ครับ รถบ้านเดียวกันหมดอะทีมเดียวเดียวไหมหรือว่า
ใช่ครับพี่เป็น เป็นไปผมไปอยู่กับพวกพี่อะ
อืม ตั้งตั้ง นี่ครับดูวิธีการเข้าอีตันนะท่านผู้ชม อันนี้เกียร์ กี่รอบครับเนี่ย
สิบเอ็ดรอบออกสี่ครับ
อืม พอดีเนาะ
ใช่
ล้างถนนนี่ก็มาเถอะ
แต่เฟืองมันช้าครับพี่
เท่าไหร่ครับเนี่ยเจ็ด
เจ็ดสี่ห้าครับ
โอ้ เจ็ดสี่ห้าแล้วตัวนี้
ใช่ครับ
ของผมก็ว่าของผมช้านะ
อืม
เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หนึ่งโหวิ่งแทบไม่เป็นเลย แต่ชอบนะทอยดินอ่ะชอบอยู่ มันมีกลมอะไรมาหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ก็ไปกลับบ้านทุกวันเลยใช่ไหมครับนี่
ผมนอนรถครับ
อ๋อนอนรถ
นอนอยู่นี่ครับ
อืม แล้วพวกพี่บอสอะไรเขากลับอ่ะกลับไหม
นอนอยู่นี่กันหมดเลยครับพี่ครับ
นอนหมดอ่ะ มันก็ไม่ไกลบ้านใช่ไหมออกไปนี่ก็ไปเส้นพนัสแล้วเนาะ
ใช่ครับเกาะโพครับผมอยู่เกาะโพครับ
อืม อยู่แถวไหนบ้านแถวบ้านพี่ฟุกไหม
ปุ๊กไหนครับพี่
ฟุกที่มีไอ้ซูโม่ อ๋ออันนี้อยู่นู่นหรือเปล่าอยู่แปลงยาวใช่ไหมอันนี้
อันนี้ผมอยู่เกาะโพเลยครับพี่โคกพาครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไปถึงวงเวียนไหม
วงเวียนสามแยกกันเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ถึงเหรอ
ใช่ครับ
อืม อ๋อนอนรถกันเกือบหมดเลย
ใช่ครับนอนหมดทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เขาไงไม่รู้นะ เผื่อบังเผื่อบัง โอ้ฝนทำท่าจะมาอีกแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับพี่เมื่อเช้าก็ลงตักเก้าโมงครับ
อืม โอ้ทำไมไม่ได้งานแถวนี้รู้จักกับเจ้าของงานวะเนี่ย หรือว่าหางานเอง
วิ่งวิ่งกับวิ่งเคยวิ่งมากับเขาครับ
อืม
แล้วพวกพี่เขาก็ชวนมาครับ
อืม นี่ครับ คันนี้เห็นตอนแรกเห็นโพสต์ขาย
ใช่ครับแม่ลูก
อยากได้ใหม่ละมั้งนะ <laughs> อืม
อยากได้สามหก
สามหกราคาก็ลดลงเยอะเนาะตอนนี้
ใช่
เห็นพี่บอสบอกเขาได้เพิ่มอีกนะสิบสามไร่นะโอ้นี่ถมเต็มนี่เลยเหรอ
ใช่ครับพี่ดู
โอ
ระดับสู้งอยู่
ไม่เสียง่ายหรอกนะไง ดูแล้ว
ฝนตกทุกวันเลยครับพี่วันนั้นพี่จะมาถ่ายก็ตกครับ
อ่า
ใช่ครับวันนี้ก็ครึ้มๆมาผมก็
นะ ก็เลยผมก็เลยเออมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะตกเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่าย
แต่ตกแล้วมันยังลงบ่อได้ครับพี่แบบตากแป๊บเดียวแล้วก็ตักเลยครับ
อืม อืม อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุยี่สิบสามครับ
อืม ไกลไม่ไกล เดี๋ยวกลับด้วยเที่ยวหน้านู้นแล้วกัน โอ้ถ่าย
ขึ้นทางไหนก็ได้ครับพี่
มา
ขึ้นได้หมดครับ
ไม่ก็จะร้อนมันครบรถไงครบทุกคัน
ได้ครับ
<laughs> อ่ะพามาดูที่เทครับผมท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ ร็อคกี้เครื่อง เครื่องแฝงอ่ะท่านผู้ชม <laughs> ปีสิบเอ็ด โอ้คุยไปเลย ทีนี้คล้ายนี่คล้ายดินแหลกนะดินเหมือนในดินในกรุงเทพเลย ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้นี่แล้วนะท่านผู้ชม จะแบบว่าเป็นดินไอ้นี่ละ เป็นดินอะไรเหมือนดินดำอะเนาะ ทรงคล้ายๆกันเหมือนดินดำ มาแล้วครับ สิงห์ไฮเทคคันนี้นี่โอ้ยแบบจาบหลายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอซื้อโทรศัพท์ใหม่นะยังไม่ได้ซื้อเลย ยังไม่ค่อย ต้องเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อนครับตอนนี้ โอ้ดูครับแบบจาบหลายนะ โอ้โห โอ้ดูดูครับดูดู โอ้รถคันนี้เต็มทุกครับเต็มระบบทุกคันนะท่านผู้ชม หัวใจ พี สิบเอ็ด ทั้งนั้นเลยนะครับ แบบหล่อ แบบหล่อแบบจังครับแบบ โอ้ ไม่มีตีกระบะครับ อ่ะดูโควต้าเลยครับ เอ็ม เจ็ดสิบ โอ้ก็หอนเหมือนกันนะท่านผู้ชม ลั่นก็หอนได้นะครับผม สูตรอยู่ที่นี่ครับผม ผมประมาณ สามสี่ ไร่นะตรงนี้ น่าจะสร้างตึก อะไรสักอย่างหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อี พี ต่อไปแล้วกันเนาะไม่ได้ไปคลิปต่อไปว่ามันจะเกินสิบนาทีมันจะยาวเกินเนาะแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ